สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Yokeng Family นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูว่า แม่ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลย นี่เห็นไหมโรยขาวๆนะคะ อันนี้เป็นสวนลำไย ไม่ใช่สวน <laughs> เป็นไร่ เออ เป็นสวน เออ สวน สวนลำไยของเราเองนะคะ นี่ลำไยโตแล้ว อันนี้ก่อนหน้านี้ฝนตกนะคะ นี่มันชุ่มชื้นหน่อย ฝนตกลงมา ลำไย แม่ใส่ปูนขาวทำไมอ่ะ
ขับเชื้อรา ปูนขาวปรับสภาพดิน
อ๋อ แบบปรับสภาพดิน
เพราะว่าดิน
ปูนขาวกับเหมือนโรยไอ้นั่นเหมือนกันไหม
ปูนขาวปรับสภาพดินต่างหากปูนขาวไอ้นี่มัน
โรยทำ
อันนี้มันเป็นปูนปรับสภาพดิน
ทำไอ้นั่น ปรับสภาพดินนะคะนี่ เขาขายยังไงนะแม่
เพราะว่าหน้าฝนมัน ถุงละแปดสิบถุงละร้อยแปดสิบ
ถุงปุ๋ยอะเหรอ
นั่นน่ะถุงสิบกิโลอ่ะ
แล้ว อ๋อ สิบกิโลนี่ร้อยแปดสิบ แต่ว่าเป็นถุงเล็กๆแยก
อืมกันเชื้อรา
ร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้กันเชื้อรา หน้าฝนนะแม่เนาะ
อืม
ไม่ โรยไปเลยนะคะให้
ปลอดสาร อันนี้กันเชื้อีรา
ไม่ม ไม่ม
อันนี้มันเป็นปูนปรับสภาพดินเราดินเรามันเสื่อมโทรมไง
ี ดินมัน ดินไม่ดีนะ ดินมันไม่ค่อยสวย
ดินมันโทรม จากที่เราปลูก พืชเชิงเดี่ยวอ่ะ
ปลูกยูคา ตรงนี้เป็นแต่ก่อนปลูกยูคาปลูกมัน
ปลูกมันมาหลายปี ปลูกมันหลายปี
ใส่ตรงโคนแล้วก็ใส่รอบๆฝรั่งนะคะ ไม่มี มีแต่ใบ ไม่มีผลเลย ใส่แค่ช่วงนี้เหรอแม่ ช่วงอื่นไม่ต้องใส่เหรอ
ก็ใส่ปีละเราปรับสภาพดิน
ปีละครั้ง
ปีละสองครั้ง
ปีละสองครั้ง กลางปีกับปลายปี ไม่เกี่ยวใช่ไหม
ต้นฝนเนี่ย
ต้นฝนเนาะ
อันนี้เราก่อนที่เราจะใส่เราตัดหญ้าให้มันเป็นปุ๋ยสดก่อนแล้วก็
โอเค ตัดหญ้าก่อนนะคะ แล้วก็ โรยด้วยปูนขาว ป้องกันเชื้อรา
ปูนขาวปรับสภาพดินกันเชื้อราได้ด้วย
อันนี้ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ ไม่ได้รดน้ำ ยกเว้นว่าแบบร้อนจริงๆ ฝนไม่ตกถึงจะรดน้ำ สองวันครั้ง ไปต้นต่อไปเลยจ้า มันออกดอกแล้วนะนี่
เอออันไหนที่มันไม่โต
เอ้ยนี่มันแทงยอดแล้วเนี่ย นี่ค่ะ แทงยอดแล้ว
นี่นี่อันนี้ซ้ำ
แทงยอดแล้ว
เป็นยอดไหม
แทงยอดใหม่
อืม
นี่
เราจะลงปุ๋ย
แทงยอดใหม่แล้วค่ะ
ก่อนฝนจะมา
ใส่ไปเลยให้ทั่ว ทั่ว
มดแดงมันก็ไม่ขึ้นต้นเลยนะใส่ตัวนี้ มดแดงปกติจะขึ้นต้นขึ้นยอด
ใส่แล้วไม่ขึ้น
อืม
กันรากันมด ใส่ให้ทั่ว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 ใส่ให้หมดนี่
อืมมันไม่ไอ้นั่นเลย
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อค่ะ
ถ้าวัวไม่กินเนี่ยสูงนี่แล้วนะ
ต้นอะโวคาโดเราก็ใส่อะค่ะ ใส่ไปเลย ค่ะ อันนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนค่ะ ก็มารอชมอีกทีว่ามันจะออกผลตอนไหนนะคะ เราก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ก็ฝาก
มันโต้งไปใช่
กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งจริงๆ
ใส่มะพร้าวด้วย
เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แม่บ๊ายบายกล้องให้หน่อย บ๊ายบาย